หลายๆคนอาจจะคิดว่าการทานอาหารมังสวิรัตินี่นะครับเราอาจจะได้สารอาหารที่ไม่ครบถ้วนจริงๆแล้วมันอยู่ที่การออกแบบเมนูของเราครับผมจะทำเมนูพาสต้านะครับซึ่งในเส้นพาสต้าเนี่ยเราก็จะได้โปรตีนคาร์โบไฮเดรตดีๆนอกจากนั้นนะครับเราก็จะเลือกใส่ผักที่มีสีสันหลากหลายไม่ว่าจะเป็นแครอทเป็นข้าวโพดอ่อนถั่วลันเตาหรือเห็ดที่วันนี้เราจะใช้เป็นเห็ดออรินจินะครับแล้วยังแถมปรุงรสให้จัดจ้านรับประทานง่ายๆในสไตล์คนไทยได้เช่นเดียวกันนะครับเมนูที่เราจะทำได้แก่ลินกุนี่ผัดขี้เมาครับ เส้นที่ผมใช้วันนี้มีชื่อว่าลินกุนี่ครับลินกุนี่เนี่ยฮะเราดูเผินๆนะครับเราก็จะรู้สึกว่าหน้าตาเขาไม่ต่างจากเส้นสปาเกตตี้แต่อย่างใด แต่ถ้าเราดูใกล้ๆเส้นของเขาจะมีลักษณะที่แบนครับ คำว่าลินกุนี่เนี่ยนะครับถ้าเกิดแปลออกมาเนี่ยเขาจะหมายถึงว่าลิ้นเล็กๆครับการที่เส้นเขาแบนเนี่ยครับเวลาที่เรารับประทานเข้าไป ความรู้สึกเนื้อสัมผัสที่ได้มันก็ทำให้แตกต่างกันเช่นเดียวกันนะครับเราเอาไปต้มครับผมน้ำต้องเดือดนะฮะใส่ลงไปตามด้วยเกลือเราจะต้มให้ได้เส้นที่มีลักษณะที่เรียกว่าออเดนเต้นะครับในการที่เราจะต้มเส้นตัวนี้ให้ได้ออเดนเต้นะครับซองเขาบอกไว้แล้วว่าใช้เวลา9นาทีครับ ในขั้นตอนต่อไปนะฮะ เราก็จะมาเตรียมผักต่างๆครับได้แก่เห็ดผมจะหั่นให้ชิ้นเล็กนิดนึงครับ น้ำมัน2ช้อนโต๊ะครับผม ในขนาดเดียวกันนะฮะเราจะโขลกกระเทียมครับผมใช้เป็นกระเทียมไทยนะครับเนี่ยนะฮะ ใส่ลงไปในครก พริกครับผม สำหรับพริกกระเทียมก็โขลกให้พอแหลกครับ เอาเห็ดลงไปคั่วก่อนครับเราผัดเห็ดให้ได้สีนิดหนึ่งนะครับถั่วลันเตานะฮะก็ดึงเส้นออกด้วยนะฮะซอยนิดหนึ่ง ประมาณนี้ เวลาที่เราใส่เห็ดลงไปตอนแรกนะครับเขาจะดูดน้ำมัน แต่สักพักหนึ่งเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะเขาจะค่อยๆคลายออกมาแล้วครับน้ำมันจะออกมาเอาละ เห็ดของเราสุกแล้วนะครับผมถึงค่อยใส่พริกกระเทียมลงไป ถั่วครับ ข้าวโพดอ่อนแล้วก็แครอทครับ เราใส่น้ำลงไปสักกระบวยหนึ่งครับ พริกไทยอ่อนครับ เส้นของเรานะครับ ใส่เส้นลงไป ซีอิ๊วขาวครับผม ซีอิ๊วดำนิดเดียวนะฮะผมใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปเพื่อต้องการสีครับน้ำตาล แล้วก็ผัดให้เข้ากันครับ ปิดไฟยกออกจากความร้อนได้เลยฮะ พร้อมรับประทานแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับต้องบอกว่าเป็นเมนูที่รสชาติครบรสจัดจ้านแบบไทยๆนะครับแล้วก็มีคุณค่าของสารอาหารครบทุกหมวดหมู่ครับและนี่ก็คือลินกุนี่ผัดขี้เมาครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูคาวหวานในรูปแบบไหนถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวเองครับแฟนๆ YouTube Subscribe เลยครับ